กินข้าวมันไก่ วันนั้นกินเหลือ แตงกวาน่าจะกินไม่ได้แล้วแตงกวาน่าจะนิ่มแล้ว เพราะมันหลายวันแล้ว เฮ้ย ยังกรอบกินได้วะ กินได้อยู่ กินข้าวกันค่ะ กินข้าวมันไก่จ้ะ วันนั้นซื้อมา5 กล่องกินไป2 กล่อง แล้วมาแช่ตู้เย็น นี่อุ่นน้ำแกงอยู่ น้ำแกงไข่น้ำ ที่พี่นกมาให้ร้านครัวดอกไม้ป่า ข้าวมันไก่ประตูน้ำตรงแถวบ้านฉันนะอร่อยที่สุดในประเทศไทย อยู่ตรงแบบ ป้ายรถเมล์อินทราเดินเข้ามา30 เมตรอยู่ข้างธนาคารกรุงไทยเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาและมีรถเข็นอยู่หน้าบ้าน ต้องให้น้ำจิ้มเยอะเลย ถ้าข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อย ยอมรับเลย เขาปิดบ่าย 2ตอนนี้เขาขายแล้ว บ่าย 2เขาก็หมดแล้ว มาเหนียวเหนียว บอกว่าหนูไปกินร้านลุงพลมาใครที่ไปร้านลุงพลโพทะเลบางปู ซื้อสบู่หน้าใสลีน่าจังได้นะแม่ฝากลุงพลขายอยู่ก้อนละ50 บาทแกจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าส่ง ซื้อใครที่อยู่สมุทรปราการก็ซื้อลุงพลโพทะเลบางปูซอยเทศบาลบางปู74ปากซอยมีเทคนิคบางปูสมุทรปราการแล้วก็มีโชว์รูมอีซูซุ เข้าไปในซอย500 เมตรติดชายทะเลเลยชื่อร้านโพทะเลบางปู หรือใครที่อยู่นครปฐมไปเที่ยวองค์พระเขางานหมดเมื่อวานแต่เขามีถึงวันที่20พ่อค้าแม่ค้าขายต่อถึงวันที่20ใครไปเที่ยวก็แวะไปกินที่ร้านพี่นกได้ครัวดอกไม้ป่าถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมก็ อร่อยเปิดตั้งแต่ 11:30 ถึง 5 ทุ่มครึ่งนั่งกินเหล้าได้ด้วย แล้วเมนูหลักร้อยถูกต่ำกว่าร้อยก็มี200กว่าเมนูอร่อยที่สุดในโลก อยู่หน้าถนนใหญ่เลย ขายมา10 กว่าปีแล้ว เป็นตึกแถว3คูหาห้องกระจก นี่ไงคนนี้บอกว่ากินครัวดอกไม้อร่อยอยู่ครัวดอกไม้ป่า ถ้ามีคำว่าป่าด้วย ใครไปกินครัวดอกไม้ป่าก็ซื้อสบู่กับพี่นกได้เลยแม่ฝากเขาขายอยู่ก้อนละ50 บาท ใครที่อยู่นครปฐมราชบุรีใครที่แวะไปองค์พระก็ไปซื้อกับพี่นกเลย อันนี้เหรอห่อละ50ก็มันแต่ เมื่อก่อน40เอ้ยเขาขึ้นราคา แต่เขาทำอร่อย อร่อยที่สุดในประเทศไทยเจ้าเนี่ยอยู่ข้างธนาคารกรุงไทย ตรงทางเข้าไปหยก2อ่ะ เป็นตึกแถวหนึ่งคูหามีรถเข็นอยู่หน้าบ้านถ้าดูจากป้ายรถเมล์อินทราประตูน้ำก็เดินเข้าซอยมา30 เมตร อันนี้อร่อย เจ้าอื่นครับ ฉันกินแล้วสู้เจ้านี้ไม่ได้ ไม่กินบอกทำไมแม่ต้องกินทุกวันดอกทองแล้วมึงไม่ได้กินข้าวเหรอช้างลากเย็ด กูกินข้าวเช้าเฮีย กินเสร็จกูก็จะรีบลงไปเปิดคลินิกดอกทอง วันนึงกินแค่สองมื้อ ไม่กินจะเอาแรงที่ไหนทำงาน แล้วมันจะป่วยเอาด้วย บอกแม่ไปประชุมเอเปกไหมคะอ๋อเราไม่มีหน้าที่ เพราะฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยกับ ม็อบ3 นิ้วที่จะมาประชุมมาชุมนุมประท้วงนะไม่เห็นด้วยมันเสียชื่อประเทศชาติ อิมิกิไม่ต้องมาสอนไอสัตว์ เขาเป็นห่วงอ่ะเมื่อคืนฝนตกอ่ะแล้วตะกล้องแม่งเพิ่งจะก่อปูน กำแพงรั้วบ้านไง สร้างรั้วบ้านไง วัวควายมันเลี้ยงไว้มันหนีออกไปหมดคนมาขโมยหมดไง แล้วก็ซวยเลยเพิ่งสร้างเพิ่งจะก่อปูนเมื่อวานฝนเสือกเทลงมาเลยเจ๊งอีกดวงมันซวยไงตะกล้องเนี่ย เดี๋ยวพายุพัดบ้านพังเดี๋ยวน้ำท่วมหมดตัว พอเลยลอยกระทงเห็นว่าฝนน่าจะไม่ตกเสือกเทลงมาแล้วเมื่อวานมันก่อปูนพอดีเลย อีดอกทองหนูนิด สาวแว่นกูบล็อกเลยนะมึงไปโฆษณาให้มันทำไมมันไม่ได้ให้ตังค์กู มันเป็นน้ำแข็งอยู่ เป็นน้ำแข็งอยู่ โอ้ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่เดี๋ยวอุ่นอีกหน่อย เป็นน้ำแข็งอยู่ ซื้อหวยอ่ะ รีบซื้อเลยนะหงทองลอตเตอรี่หงทองลอตเตอรี่ โทรไปเลยถ้าซื้อไม่เป็นอ่ะ02246 5 ตัว เข้าไปที่ Google พิมพ์ว่าหงทองมันก็มีไลน์เด้งขึ้นมาแล้วเข้าไปสั่งทางไลน์ก็ได้ เว็บไซต์เขาก็มี Facebook เขาก็มี ถ้าไปซื้อเลย เดี๋ยว เขาบริการดีแล้วก็แบบ เวลาถูกอ่ะเขาโอนเงินให้เราเลยภายใน2 ชั่วโมงหลังจากที่หวยออก แล้วก็ไม่หักภาษีอะไรค่าธรรมเนียมอะไรเลยฟรี อิมิกิ ดอกทองกูบอกให้ซื้อที่หงทองร้านกูไม่ได้ขายกูบล็อกมันเลยอีช้างลากเย็ดเฮียเนี่ยมันชอบมากวนตีน ชอบมากวนตีนเนี่ย ทำให้คนเข้าใจเราไขว้เขวกูไม่ได้ขายลอตเตอรี่ไปซื้อหงทองกูซื้อลอตเตอรี่เขามาให้พวกมึงดูว่าเผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ดอกทอง กวนตีนตลอดมันน่ะ งวดนี้ฉันซื้อไปเกือบ50 ใบ ซื้อไปเนี่ย เกือบ50 ใบฉันซื้องวดนี้ เลขอะไรฉันซื้อ 69 69ซื้อตั้งเกือบ20ใบ966 669เลขพระพรหมวันเกิดพระพรหมสี่แยกราชประสงค์ ครบรอบ66ปีวันเกิดวันที่9พฤศจิกายน แล้วฉันก็ซื้อ หลวงพ่อโสธร ครบรอบ132ปีแต่ซื้อผิดซื้อเป็น130กับพ.ศ. 2433ก็ซื้อ243กับ433แล้วก็ซื้อวันลอยกระทง811 118แล้วก็128821แล้วก็จันทรุปราคาใช่ไหม0880แล้วก็ซื้อ มิสยูนิเวิร์สเข้าสู่ปีที่71 7117แล้วก็ซื้อ กระเป๋าที่ให้ฉันให้เจ๊หนุ่มแหม่มผู้หญิงทำมาหากิน10,403,000ฉันก็ซื้อ104 410 4334 430เนี่ยฉันซื้อแบบเนี้ย อย่าไปยกการเก็บ นะมาดูน้ำแกงไข่น้ำของพี่นกขนาดกินเหลือยังน่ากินกว่าฉันยังซื้อที่ประตูน้ำเลย ซื้อไปที่ประตูน้ำมาแค่นี้นะ150นะ ยังไม่มีไข่ไม่มีเยอะอย่างนี้เลยมีแต่น้ำอันนี้ฉันกินเหลือนะ พี่นกทำมาให้ฉันวันนั้นฉันกินเหลือไงแล้วฉันแช่ตู้เย็นไว้อ่ะ อีนิวเคลียร์ควายช้างลากเจ็ดเพจกูหรือเปล่าด่ามึงอยู่เนี่ยดอกทองอีโง่ แต่ข้าวให้ดูอย่างนี้มันยังถามว่าเพจแม่จริงๆไหม แอนนาเสือเหรอเขาไม่ว่างเขาออกงานทุกวันเลยแอนนาเสือ มีงานทุกวัน กินแต่ของเหลือทำไมกินแต่ของเหลืออ้าว รู้คุณค่าเงิน รู้เปล่าพี่นกอ่ะเขาอุตส่าห์ให้ลูกน้องเขาอ่ะ ขับจากนครปฐมมาให้ฉันค่าน้ำมันรถไปกลับ 2,000 เขาให้ทีเยอะให้ทีกินได้10 คน เข้าใจหรือเปล่า แอนนาเสือมีสิทธิ์ติด1 ใน 3ไหมเหรอ มันยังไม่รู้คนอื่นเข้าประกวดไงพูดไปมันก็ เดี๋ยวไม่แม่น เดี๋ยวดูผู้เข้าประกวดก่อน พูดตอนนี้เดี๋ยวมันไม่แม่นไง เนี่ยของพี่นกก็ ขนาดกินเลยยังอร่อยเลยนี่หลายวันแล้วนะ ทำมาให้ตั้งแต่วันพฤหัสมันก็จำไม่ผิดอ่ะ19เหรอก็ไปซื้อหงทองดิ ดูว่าเขาหมดหรือยังมีหรือเปล่า ลองไปหาที่หงทองเดี๋ยวว่าได้มีหรือเปล่า เพราะหงทองเนี่ยเขาจะแบบ เขาจะเอาลอตเตอรี่เข้าทุกวันนะ สแกนเข้าทุกวัน บอกทำไมไม่รับสายโทรศัพท์กูสายแล้วกูจะรีบลงไปเปิดกินอีก นี่เลยเวลามาตั้งเกือบ15 นาทีแล้ว หุ้นอะไรวะ มีแต่คริปโต ที่ไอ้เจ้าของคริปโตต่างประเทศอ่ะ มันล้มละลาย ก็มันเหี้ยไงมันเอาเงินที่เขาเทรดเนี่ยไปเล่นหุ้นจนเจ๊งหมด ฝรั่งโนเนมไง บอกอายุขนาดนี้ยังผิวดี ซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อกับหงทองเลยหงทองลอตเตอรี่ ซื้อไม่เป็นโทรไปเลย 02246 5 ตัว มีเงินซื้อหุ้นธนาคาร ธนาคารกสิกรธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์เชื่อถือได้กรุงไทยก็เชื่อถือได้ เขากำไรปีหนึ่งเป็นแสนล้านเลยตอนนี้ เชื่อถือได้เข้าใจยัง ทำไม่ได้ที่กร ทำได้เธอก็ส่งไลน์มาสอนฉันเนี่ย เหมือนกับว่ามันสมัครเป็นร้อยเพจเลยชื่อเดียวกัน แล้วมันก็ ทำแล้วมันก็มาอีกทำแล้วมันก็มาอีกอ่ะ เข้าใจปะที่ว่าก่อน เดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความ เนี่ยของพี่นกก็อร่อยขนาดกินเหลือยังอร่อยอ่ะ ให้คุณผู้ชมดูซื้อที่ประตูน้ำชุดหนึ่งถุง150เป็นแต่วิญญาณผักวิญญาณหมู ไม่อร่อยด้วยอย่างกับกินน้ำก๊อกอันนี้แม่งอร่อย หงทองลอตเตอรี่ไปซื้อเลย บริการดี บริการดีแล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะรอลุ้น ว่า สันทนะจะไปหาใคร ลุ้นว่าบิ๊กโจ๊ก บอกว่าวันนี้จะมีหมายจับออกมาจากคนใหญ่ในประเทศแต่ไม่รู้ใคร รอลุ้นอยู่เนี่ย17กูซื้อ80เองไอ้สัตว์ ซื้อจากหงทอง80เองกูซื้อ